ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์งานสมโภชโรงเรียนพ่อพายเจอกันแน่นอนครับน้องเพชรพันล้านครับ
เย้
ครับพ่อเดินทางปลอดภัยนะอ่าโอเคโอเคครับ
เอาพ่อพายยืนฟัง
ขอกอดหน่อยพี่
สวัสดีครับ
มาถึงแล้วนะฮะ ลุงต้อยมาถึงแล้วนะครับ พร้อมครอบครัวนะ
ขอกอดหน่อยครับขอกอดหน่อย
ไปไปไปนี่
ไปนั่งตรงนี้
อ่าเชิญทางนี้นะครับจะได้สว่างสว่างหน่อย โอ้ใช่ครับเข้าไปข้างในเลยฮะอ้าวลุงต้อยมาถึงนะฮะเดี๋ยวเรามาดู อ่าเหตุการณ์
มาอยู่ด้วยกัน ย้าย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 นี่มาย้ายพ่อมา
อ่ะตอนนี้
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ตอนนี้
ขึ้นขึ้นต้องขึ้น
อ่ะขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ
ขึ้นเลยไว้จะขึ้น
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ
ไม่ขึ้นเลย
อ่ะตอนนี้นี่ครับลุงต้อยพร้อมครอบครัวเดินทางมาจากสุพรรณบุรี นะครับเดินทางมาจากสุพรรณบุรีเลยเนาะแล้วก็
นั่นพี่มีจะไร
ตอนนี้นะฮะ ไปดูคนเจ็บมานะครับเดี๋ยวยังไงเราจะถามข่าวทีนึง จะให้ เอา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 น้ำเอาน้ำมาหน่อยนะ เอาน้ำมาหน่อยเอาน้ำมาให้ลุงต้อยหน่อย
พ่อต้อยไม่แก่เลย ผมนึกว่า
พี่ถามนะไลฟ์สดได้ไลฟ์สดได้
ก่อนไปย้าย
ถาม
เอาเลยตามสบาย
เจมเจมพาพ่อต้อยไปไหว้ศาลก่อน
อ่ะงั้นไปไหว้ไหว้ก่อนก็ได้
พี่พี่มานาตามถ่ายเลย
โอเค อ่ะ อ่ะงั้นไปไหว้ไอ้ ศาลปากกรรมก่อน
พี่มานามีแฟลชไหม
ไม่มี
เลยนะ
มืดมืดมืด
มืดยังมีไอ้นี่ว่ะไอ้ไอ้ไฟดาวไลท์กลมๆ
มืดตึ๊บเลยนะเนี่ย
เออใช่
เปิดเปิดหน่อยสิใครมีแฟลช
เออเอาไงดี เออมืดมาก
มืดจริง
ไม่เป็นไรปะ นี่ครับทางนี้เลยครับลุงต้อยครับทางนี้เลยฮะ มาไหว้ตรงนี้เดี๋ยว ทูบทูบทูบกับเทียนเอาเอามายัง
พ่อต้อยเพิ่นก็มาแล้วนะครับ
เอาตรงนี้มีอยู่เนาะ
ครับพ่อต้อยไปไหว้ ขออนุญาตทำก่อนเนาะ นะครับก่อนที่จะมาคุยกับท่านประธาน
นี่ครับศาลอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนะไม่รู้ว่ามี
ตรงนี้ครับตรงนี้เลย
อ่านี่ครับทางนี้เลยครับเดี๋ยวทูบอยู่นี่ไม่มีนะเดี๋ยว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 เอามาให้นะครับรอแป๊บนึง เดี๋ยวรอแป๊บเดียวทูบมาให้ลุงต้อยก่อน
นึกว่าพ่อต้อยจะแก่มากพ่อต้อยยังหนุ่ม
โอ้เราพิมพ์ผิดอ่ะค่อยแก้ทีหลัง
นั่งไหมนั่งไหม
เรา
นั่งนั่งนั่งเดี๋ยวให้พ่อพ่อจะขอพรพระเอกก่อน
อ๋อ
พอดีจะขอพรพระเอกเนาะ นี่เดี๋ยวมามาถึงก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไหว้ศาลประกรรมแล้วก็ เดี๋ยวลุงต้อยจะไปขอพรพระเอกก่อนเราก็จะเข้าไปถามข่าวถามข่าว
สวัสดีทั้งสองร้อยท่านนะครับ
นะฮะ
พี่ตั้มพี่ตั้มพี่ตั้มมามาอยู่กับพ่อเอกมา พ่อ พ่อพ่อมา
ครับคุณพระบีกำลังพาเข้าไปหาพ่อพายเอกชัยนะ
พญาช้างช่วยช้างครับ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
พญาช้างช่วยช้างนะครับ
ใครครับจะทำ
เหน็บเหน็บอย่างดีเลยเหน็บอาวุธ
ประสบปัญหา
อาวุธเยอะเลย
มาเจอ
มันเหน็บเหน็บ
ได้
เหน็บอาวุธ
ไม่ได้เนาะ พูดไม่ออกเลย ครับทีนี้ก็ขอพรอะไร
เป็นไงบ้างพ่อเห็น
สุดยอดเลย วันนี้ ขอ มันพูดไม่ออกนะครับ
นี่ฮะกำลัง มาขอพรพ่อเอกนะครับ ให้เลี้ยงหลายไกลเป็นดีเนาะ
แล้วก็ต้อยมากราบ กลับตรงนี้แหละ ท่านมาทักแล้ว ท่านมาทัก คือท่านรับรู้แล้วครับท่านรับรู้
ขอให้ประสบผ่านไปด้วยดี สวยมาก สวย
ท่านจะไม่เหมือนช้างทั่วไป
ไม่เหมือนช้างทั่วไปครับแม่ๆครับผมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับจริงๆแล้วนะครับถ้าใครไม่เคยแวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับผมนะครับ เพราะพลายเอกชัยจะแตกต่างน้องช้างทุกเชือกนะครับตามที่ทุกคนเห็นนะครับบาง บางบางทีคนอื่นยังไม่เห็นตัวจริงนะครับ ยังไม่เห็นตัวจริงนะครับตัวจริงแล้ว สวยงามมาก
สูงใหญ่ไหมพ่อสูงใหญ่ไหม
ใหญ่ นะครับ สูงใหญ่นะครับ แล้วผิวดูหน้าตาจะแตกต่างน้องช้างทุกเชือกนะครับผม นะครับ
ขอเสียงหน่อยพ่อเสียงพี่ตั้มมาค่อยมาหน่อยเดี๋ยวให้พ่อเอกให้พ่อเนี่ย
พึ่งบุญบารมีของท่านนะครับได้ครับผมนะครับ
พ่อเสียงหน่อยพ่อขอเสียงหน่อยพ่อ เดี๋ยวรอท่าน
เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ คชสี
เรงาจะยาวมาก
เมตรเกือบเมตรห้าสิบ
ครับผม
แต่วันนี้ดันออก
เมาเมา
ครับ
เลือกเลือก งานท่านยาวเลย
ขนลุก
ขอเสียงหน่อยพ่อเสียง
นะ
ไปเดี๋ยวเรามานั่ง
ครับผม
โอเค
อยู่ๆผมก็พกโทรศัพท์เครื่องนั้นมาเมื่อเย็นวันที่ยี่สิบเอ็ด ก็มาไว้อยู่ร้านกาแฟ เอ๊ะเสียงโทรศัพท์ดังเป็นเป็นเสียงโทรศัพท์เก่าก็เลยไปหยิบมาแล้วก็รับ นะครับก็รับรับสายแม่จุ๋มว่าโอ้ดีใจมากติดต่อได้แล้วก็เลยว่าเนี้ย จะคุยเรื่องว่าพ่อพ่อต้อยได้ทราบข่าวพ่อต้อยแล้วยังผมบอกอ๋อผมเห็นตั้งแต่พอเรื่องเกิดตอนหกโมงเย็นใช่ไหมครับ
ครับผม
ข่าวมันเด้งมาตอนประมาณสักเที่ยงคืนผมนอนผมก็เห็นข่าวแล้วแหละแต่ว่าตอนนั้นก็ ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนาะทราบแต่ว่าช้างเนี่ยทำคนน้องก้านกล้วยทำคนปกติผมก็ติดตามช่องดูช่องพ่อตลอดแหละเพราะว่าเพราะว่าชอบน้องเพชรพันล้านอยู่แล้วน้องน่ารักอะไรเงี้ยมาตลอด ทีนี้ก็อยู่ๆข่าวข่าวเด้งขึ้นมาเอ้า โหเป็นช้างของพ่อต้อยน้องเพชรพันล้านนี่นาก็ยังไม่อะไรมาก พอเย็นเย็นวันที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะแม่จุ๋มโทรมาบอกว่า อยากจะให้ผมเนี่ยช่วย ไม่รู้ปรึกษาไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ผมกำลังจะขึ้นไลฟ์พอดีเลย ก็เลยบอกว่าแม่จุ๋มอย่างนี้ไหม
โทรมาบอกว่า
งั้นเดี๋ยวให้พ่อต้อยโทรมาเพราะว่า
อยากจะให้ผม
เพราะว่าคือการที่ผมจะไลฟ์หรืออะไรช่วยใครเนี่ยต้องให้เจ้าตัวติดต่อมาเพราะว่ามีคนเนี่ย พยายามที่จะดิสเครดิตทางผมเนาะพ่อเนาะพยายามที่จะทำลายแล้วก็
ครับผม
เดี๋ยวว่าผมเกาะกระแสบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ ก็เลยได้โทรหาพ่อต้อยเพื่อยืนยันว่าได้ติดต่อกับพ่อต้อยโดยตรงนะแล้ววันนั้นนะผมก็ได้ดูกลางวันก็ได้ดูไลฟ์น้องเสือด้วยไลฟ์น้องเสือน้องเสือน้องสิงห์ก็ไปไลฟ์แล้วน้องโซ่ไปเนาะก็ผมก็ยังบอกเออขอบคุณน้องด้วยนะเพราะน้องเนี่ยก็คือมีอะไรน้องก็จะรีบเข้าช่วยอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจขึ้นไลฟ์ว่างั้น ผมก็คิดอยู่ประมาณสักสิบนาทีได้ทำยังไงดีเนาะให้ได้เงินเยอะสุด แล้วเราไม่ติดข้อครหา ติดใครมาว่างั้นผมขอเอาของที่มี ออกมาขายเลย พ่อเชื่อไหมผมตั้งเป้าแค่ประมาณต้าบอกว่ายังไงก็เกินห้าหมื่น ผมบอกว่ายังไงก็ต้องเกินแสน ตอนนี้ได้สองแสนกว่า
ครับขอบคุณมากเลยครับผมนั้นต้อง
นะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับตอนนี้ยอดมาประมาณสองแสนหมื่น
เติมนี้
สองแสนสองแล้วแต่ว่าวันนี้ผมมากดเงินคือตอนกลางวันอ่ะยังมาไม่ถึงสองแสนแต่ยอดของซื้อน่ะสองแสนขึ้นแน่นอนก็รอคนโอนนะครับผมก็เลยไปถอนเงินจากธนาคารมาก่อนสองแสนแล้วก็นัดกับพ่อต้อยว่าจะเอามาให้พ่อต้อยเย็นนี้นะครับแล้วก็ ก็คือจะให้ทุกคนเห็นว่าเนี้ยคือผมมอบจริงๆแล้วมอบจริงๆนี่คือที่เหลือส่วนที่ที่ที่ปลายสองแสนได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะรวมอีกครั้งหนึ่งแต่ผมคิดว่า คงจะต้องเยอะกว่านี้ เนื่องจากว่าเหตุของพ่อเนี่ย มีค่าใช้จ่ายเยอะแน่นอน นะครับผมผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้พ่อต้อยเล่าเอง นะครับว่า ว่าทำไม ว่าทำไมค่าใช้จ่ายมันถึงเยอะแล้วมันต้องมีค่าอะไรบ้างแต่เหนือสิ่งอื่นใด จะรอช้าอยู่ใยมอบเงินกันก่อนดีนะ อ่ามาพ่อรับพ่อต้อยรับอ่ะคุณแม่รับฝั่งนี้อ่ะพ่อต้อยรับฝั่งนี้ นี่คือเงินสองแสนบาท นะครับขอบคุณแรงบุญขอบคุณทุกแรงศรัทธาที่มีต่อพ่อพายกระชัยที่มีต่อพ่อต้อยที่มีต่อน้องเพชรพันล้านครอบครัวของพ่อต้อยน้องเพชรพันล้านเดือดร้อนจริงๆนะครับแล้วงานเนี้ยเผลอๆใช้เงินเป็นล้านไม่ใช่ล้านเดียวนะล้านสองล้านแล้วเรายังไม่รู้เลยว่าเหตุมันจะไปจบที่ไหนนะครับแต่ในเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวจะให้พ่อต้อยเล่าให้ฟังแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปให้อ่าเดี๋ยวพ่อต้อยรับเงินไปก่อนเนาะงั้นผมใส่ถุงให้นะ เงินสองแสนเนี่ยไม่ใช่ยังไม่ใช่เงินที่จะไปเยียวยานะครับ แต่เป็นเงินให้พ่อต้อยเนี่ยต้องติดตัว เพราะระหว่างเนี้ยพ่อต้อยต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงค่าใช้จ่าย ต้องมีค่าหญ้าช้างต้องมีต้องฝากต้องฝากคนดูแลเรื่องช้างหมดนะครับ แล้วพ่อต้อยช้างสามเชือกเนาะ เออค่าใช้จ่ายภาระเยอะมากนะครับ เยอะมากๆนะครับ อย่าคิดว่าคนมีช้างแล้วจะรวยหรือต้องมีตังค์เยอะไม่ใช่นะครับ มีแต่ภาระนะครับ ผมแนะนำนะครับอ่านี่ภาระอ่ะคุณพ่อครับอ่าอ่ะอย่างอื่นเลย
สาธุสาธ
ก่อนุอื่นเลยคุณพ่ออยากให้คุณพ่อพูดอะไรกับสื่อมวลชนกับทุกท่านที่ช่วยคุณพ่อก่อน
ครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านคณบดีนะครับประธานบริษัทและก็ขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เมตตาครอบครัวก้านกล้วยนะครับ อุปสรรคหนักจริงครับผมนะครับที่ผมเดินทางมาจากจังหวัดสุพรรณวันนี้นะครับ
ครับ
แต่ก็ จะได้นัดคุยกันวันที่ ยี่สิบห้า
อืม
ยี่สิบห้า นะครับเวลา
ครับ
สิบโมงนะครับอยู่ที่สพอนะครับดอนเจดีย์
ครับอ่ะ ทีนี้อยากให้อยากให้พ่อเนี่ยเล่าเหตุการณ์วันนั้นหน่อย เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ทุกท่านฟัง คือตอนนี้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยอยากอยากทราบ
อยากทราบ
อยากรู้ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ถึงได้มีเหตุ แล้วก็ณเวลาเนี้ยมีคนที่บาดเจ็บน่ะ มีเป็นยังไงบ้างอาการแต่ละท่านเป็นยังไงเนาะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วเนาะเราก็ไม่อยากให้ใครบาดเจ็บ
ครับผม
และเราก็ไม่อยากให้ให้ให้เรื่องราวมันเกิดขึ้นเนาะพ่อเนาะทุกคนเราก็ไปทำมาหากินเนาะ
ครับผม
พ่อไปถ้าพ่อมีตังค์พ่อผมเชื่อพ่อไม่พาช้างไปหรอก
ครับผม
พ่อจะไปให้เหนื่อยทำไมถูกไหม
ครับ
เดินทางไปที่พักก็ไม่มีที่อยู่ที่กินที่หลับที่นอนผมเข้าใจหมดเลย
ครับผม
อ่าอยากให้พ่อ เล่าเหตุการณ์นิดนึงว่าตั้งแต่ต้นเลยว่าเพราะอะไรพ่อถึงได้ไป อ่าเล่าเรื่องราวเหมือนเป็นการคุยกันนะพ่อไม่ต้องเครียดนะสบายสบาย
อ๋อ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอโทษพี่น้องประชาชนนะครับถือว่าทั่วประเทศไทยนะครับขอโทษ
อ่านะครับผมก็เป็นตัวแทนร่วมกันเนาะอ่านะครับ
ครับขอโทษชาวจังหวัดสุพรรณบุรีแต่วันนี้ผมก็
ครับ
ต้องขอโทษ ท่าน อาจารย์พรชัยหรือคุณพ่อพรชัยเนาะ
ครับ ครับ
ที่ติดต่อน้องเปียกพันล้านนะครับที่ไปร่วมงานแสดงงานดอนเจดีย์นะครับแต่เลยทีนี้นะครับ
ครับ ครับ
ผมก็เลยว่าน้องช้างติดกันขออนุญาตไปด้วยได้ไหม
ครับ ครับ ครับ
ท่านก็อนุญาตนะฮะอนุญาต
ครับ
แต่แรกว่าจับไปมัด ไว้ด้านหลัง
ครับ
ครับผมแต่ทีนี้ก็มีการขายผลไม้
พอได้ค่ากับข้าว
ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ นะครับ
พอได้ค่ากับข้าว
พอได้ค่ากับข้าวอะไรนี้นะครับผมครับ
ครับ
ก็ ช่วงห้าโมงนะครับห้าโมงเย็น ไปได้กี่วันเนาะ
ไปเลย
ช่วงเกิดเหตุวันที่เท่าไหร่แม่
ยี่ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบตอนหกโมงเย็นยี่สิบ
ตอนที่เดินทางไปก็ วันที่สิบสี่
ครับ
ไปถึงสิบห้า
ครับ
นะครับแล้วก็พักหนึ่งวันสองวันนี่แหละ
ครับ
แต่ทีนี้ตอนช่วงเย็นๆก็น้องช้างออกไป ไปแล้วก็ ก็ปกติทุกวันครับผมก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับอย่างเช่น ไปขายผลไม้เป็นตะกร้า
ครับ
ก็เวลาแขกเดินไปเดินมานะครับนักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาก็ จะช่วยเมตตาพอได้ข้าวข้าวอะไรนี่แหละนะครับผม
ครับ
ก่อนที่จะเข้าฉาก
ครับ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงอย่างนี้นะครับวันที่เวลา สิบแปด สามสิบ ก็ต้องพากันกล้วย ก็ไปเก็บไว้นะครับเอาน้องเพชรพลานไปแสดง ก็อย่างนี้ทุกวัน วันที่เกิดเหตุเกิดเหตุ ก็น่าจะ ต้องถามควานด้วย
ก็
ผมเผลอแป๊บเดียว
ก็เดี๋ยว
คนมันเยอะด้วยครับผมนะครับ
เพราะว่ามันก็ ดึงชักเขาชักออกอย่างนี้ครับ
ครับ
การดึงชักเข้าชักออกควาน
ครับผม มันก็
เอ่อป้อนป้อน
มันก็
ผมก็เผลอแป๊บนึง
ป้อนที่น้องก้านกล้วยหรือว่าน้องเพชรพันล้าน
ป้อนนะครับป้อนที่ก้านกล้วยเนี่ย
ป้อนน้องอ๋อน้องก้านกล้วยอ๋อ
เป็นควานการกล้วยครับ
ครับผม
ครับ
ผมเป็นควานการกล้วย
แต่ว่า จะชักเข้าชักออกแต่ทีนี้มันก็ไม่ทันอยู่แล้วมันมันเร็วมากครับ
อ่า
ครับผม
ครับเหตุการณ์มันเร็วนะครับก็มีแค่นี้เองนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้ก็ เราเราเนื่องจากเราเป็นนักแสดงด้วยเราก็ต้องเข้าฉากเหมือนทำอะไรไม่เกิดขึ้นตอนนั้นก็เอาเพชรเข้าแสดงเหมือนเดิมการกล้วยไปเก็บ แต่ทีนี้ก็แสดงเสร็จก็หาทางออกช่วยกัน
อืม ครับ
นะครับ
ผมผมขอเสริมนิดหนึ่งเนาะ
ครับผม
เหตุการณ์แบบนี้เนาะเหตุการณ์ลักษณะแบบเนี้ย ผมอยากจะฝากเตือน
ครับ
ทุกคนเลย เวลาให้กล้วยช้าง นะครับทุกคนที่มาสมัยก่อนไม่ว่าใครยื่นกล้วยผมจะเตือนตลอดว่าถ้ายื่นให้เนี่ย เหมือนแม้แต่กระทั่งพ่อเอกเหมือนกันให้ท่านส่งเสียงขอพรหนึ่งสองสามต้องให้นะ อย่าดึงเข้าดึงออกนะ ช้างไม่เหมือนอย่างอื่น ถ้าไม่ให้เนี่ยอันตรายแล้วยิ่งไปทำอย่างที่น้องควายบอกเนี่ยอันนี้คือผิดเต็มๆคือไปยื่นเข้ายื่นออกยื่นเข้ายื่นออกนี่ไม่ได้ นะครับเขารู้สึกว่า คือพอยื่นปุ๊บช้างก็ต้องเคารพคำนับอยู่แล้วเขาทำแล้ว พอทำแล้วแล้วก็ดึงอีกดึงอีกอยากจะได้ภาพอยากจะรู้แนะนำคนไทยอย่าทำพฤติกรรมแบบนี้ กับช้างเลย อันตรายท่านจะให้ยื่นปุ๊บก็คือให้เลยหรือหรือว่าใครจะถ่ายรูปก็คือขอให้เตรียมกล้อง เราก็ต้องดูด้วยอย่างเช่นควานช้างเตือนแล้วว่าอย่าทำนะอันนี้คือถ่ายได้ช้างแต่ละเชือกพฤติกรรมนิสัยไม่เหมือนกันเนาะ เราต้องเข้าใจคำว่าช้างสารงูเห่าก่อน ถึงจะอย่างไรก็อันตรายอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเขาจะนิสัยดีเยอะขนาดไหนแล้วช้างนิสัยเปลี่ยนทุกปี
ครับผม
โตขึ้นตกมันครั้งหนึ่งเปลี่ยนทุกครั้งขนาดควานช้างพ่อควานช้างเนาะพอเวลาน้องช้างตกมันทีหนึ่งต้องมาคุยกันใหม่ละ
ครับ
ต้องมาดัดต้องมาสอนต้องมาอะไรกันใหม่ละนะครับทีเนี้ย หลายคนไม่เข้าใจ ผมอยากให้คนไทยเนี่ยถ้าเรารักช้างจริงๆต้องเข้าใจทั้งคนเลี้ยง ต้องเข้าใจทั้งช้างด้วย ทุกวันนี้ถามว่าทำไมผมถึงพยายามที่จะหาแนวทางช่วยเหลือ
ครับ
ในแต่ละด้านอย่างที่พ่อเห็นเนาะผมไปสุรินทร์เอาอาหารไปแจกคือแบบ
ครับครับครับ
ต้องขอบคุณยุคนี้ที่มีโซเชียลมีอะไรมีช่องมีสื่อมีอะไรต่างที่สามารถที่ทำให้เราเนี่ยสื่อสารถึงกันได้ผมอยากจะบอกทุกท่านอย่างนี้นะ ไม่ใช่ใครทุกคนจะเลี้ยงช้างและโชคดีอย่างผมโชคดีอย่างน้องเสือน้องสิงห์โชคดีอย่างสีทับไทยโชคดีอย่างโกยาเจียงช่องใหญ่หรือคนที่เขามีทรัพย์สินเยอะๆ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พ่อพ่อแม่แม่ที่เลี้ยงช้างคือลำบากนะครับ บางคนเห็นว่าบ้านมีรถหกล้อนั่นคือหนี้สิน
ครับผม
หนี้สินนะครับ เขาไม่อยากมีรถหกล้อนะเขาไม่ได้อยากมีภาระหรอกแต่ถ้าไปจ้างคนอื่นครั้งหนึ่งก็เป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่น อยู่บ้าน ถ้าไม่ไปแห่งานไม่ไปรับงานก็ไม่มีรายได้ เลี้ยงช้างเนี่ยคนเลี้ยงช้างเนี่ยไปไหนไม่ได้จริงๆนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยู่กินหาอยู่กับช้างเก็บขี้ช้างนู่นนี่นั่น บางคนไม่ไปทำอย่างที่บางอื่นล่ะ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ต้องอยู่กับช้างตลอดเวลา ก็เลยอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เหมือนบางคนบอกว่ามีมีคอมเมนต์นึงบอกว่าเอ๊ะก็อยากจะชี้แจงให้เข้าใจนะว่าเอ๊ะคุณพ่อมีตังค์หรือเปล่าคุณพ่อเขาเลี้ยงเขามีช้างตัวละเป็นล้านต้องมีเงินนะ อย่าเข้าใจอย่างนั้นนะมีช้างเนี่ยคุณจนไปอีกยี่สิบปีนะ อันนี้เรื่องจริง นะครับ เรื่องจริงอย่างอย่างผมพ่อก็รู้นะเออเราก็
ครับผม
คืออย่างอย่างตัวผมนี่คือเราต้องยกเว้นเนาะเราต้องยกเว้นว่าเราเรามีแนวทางการทำธุรกิจในการหารายได้อย่างอื่นมาเลี้ยงช้างแต่พ่อพ่อแม่แม่บางคนเนี่ย
ครับผม ครับผม
คือเข้าใจคำว่าเกิดมาเลี้ยงช้างตั้งแต่เด็ก ช่องทางโอกาสความรู้การศึกษาโอกาสอ่ะมันไม่มีนะถูกไหมคุณพ่อ
ครับผม
โอกาสไม่มีผมเป็นวิศวกรผมมีพรรคพวกมีเพื่อนฝูงมีความเข้าใจเรื่องเทคโนโลยีธุรกิจเรื่องกาแฟเราก็หารายได้มาอย่างอื่นได้ ไม่ใช่ว่าเราหารายได้แล้วแล้วเราไปบูลลี่เราไปเหยียบย่ำคนอื่นไม่ใช่นะผมเนี่ยมีแต่ความเป็นห่วง
ครับ
ทุกครั้งทำไมผมไปผมไปดูน้องพายขุนทรัพย์ไปดูใครก็แล้วแต่ทำไมผมมีแต่ความเป็นห่วงคือแบบ เราก็อยากให้ให้พี่น้องช้างเนี่ยมีบ้านให้ช้างอยู่มีอาหารให้เพียงพอมีงบประมาณใจเหมือนกันหมดเลยคือคิดเหมือนกันว่าทำอย่างไรล่ะ พี่น้องชาวช้างเนี่ยถึงจะอยู่สุขสบายเพราะอะไรครับ เพราะว่าพี่น้องชาวช้างอ่ะเป็นผู้ที่เสียสละนะครับ รักษาสมบัติของประเทศก็คือช้างซึ่งเป็นของสำคัญนะครับทีนี้ ผมก็จะเกริ่นเรื่องราวของพ่อนิดนึงเนาะ
ครับผม
น้องเพชรพันล้านเป็นช้างที่น่ารักเป็นช้างที่แล้วครั้งนี้รับเกียรติเป็นอะไรนะพ่อนะเป็นแสดงช้างของพระนเรศวรเลยนะ
ครับ ครับผมใช่
ก็คือน้องก้านกล้วยตอนวัยเด็กด้วย
วัยเด็ก
อ่า นะครับนี่คือไม่ธรรมดาน้องเพชรพันล้านแต่ มาเกิดเรื่องซึ่งผมย้ำว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ครับผม
นะครับทีนี้พอเกิดขึ้นแล้วก็เราก็ต้องมาหาทางแก้กันแล้วล่ะอ่ะทีนี้อยากให้คุณพ่อเล่าต่อ อ่ะวันนี้คุณพ่อไปเยี่ยมใช่ไหมครับเมื่อวานเนาะอ่ะคุณพ่อเล่าต่อว่าจากเหตุการณ์เนี่ยอ่ะเขามีการเรียกค่าสินไหมอะไรยังไงในเบื้องต้นก่อน
ขอถามนิดนึงคำถามหนึ่งครับ ทางผู้จัดได้มีประกันไหมฮะ ได้มีประกันอุบัติเหตุในในงานไหม
ก็ท่านก็ เพราะว่าก้านกล้วยไม่ได้อยู่ในสังกัด
อ๋อเหรอฮะ
นะครับ ที่เขาคือตัวเดียวคือน้องเพชรพันล้าน
อ๋อมีเฉพาะเพชรพันล้านให้
ครับผม และก็ไม่ได้อยู่ในสนามแสดงด้วย อยู่ด้านนอก
อ๋อ
นะครับ
ครับครับ
ก็เลยจำเป็น
ต่อเลย ครับ
ครับก็อยากให้คุณพ่อเล่านิดนึงว่าครั้งนี้เราอ่าที่หลังจากไปคุยเนี่ยเขาอ่ามีการคุยค่าใช้จ่ายยังไงบ้าง คุณพ่อสามารถคุยได้ไหม
จะคุยได้ไหมเอ่ย
อืม
เดี๋ยวเราตกลงกัน
อ่ารอตกลงอ่า
เราต้องลงก่อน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 
อ่าโอเค
แต่ไปรับทราบมา
ที่จะเฉลยให้ฟัง ไป
ใช่
เฉยๆเดี๋ยวก็เราตกลง
รับทราบ วันนี้ผมไป
ใช่
กันว่าจะเคลียร์
รับทราบ
คือ
ใคร
มาอยู่ครับ
อย่างนี้อ่าผมผมคุยทุกท่านฟังอย่างนี้เนาะ
ครับ
ตัวเลขเนี่ยก็พอสมควรเลย แต่ทีนี้อ่าแน่นอนแหละว่า
อืม
คุณพ่อเนี่ยไม่ใช่เศรษฐีไม่ใช่มีเงิน ต่อให้เป็นผมนะผมพร้อมจ่ายผมก็ต้องสู้
ครับ
เนาะเพราะเหตุการณ์อย่างนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น โอเคล่ะ คำว่าสู้ในที่นี้คือ เพราะถึงจุดหนึ่งอ่ะคือคือผมเชื่อว่าตัวเลขที่ผมทราบมานี่คือพ่อไม่ไหวแน่นอน
ครับ
ผมก็เลยอยากจะวิงบอนนะครับ ผู้ที่บาดเจ็บเนาะ
ครับผม
ให้เข้าใจตัวคุณพ่อ คือการเยียวยาเนี่ยเราจะหาทางช่วยกันอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เราจะหาทางช่วยผู้บาดเจ็บอยู่แล้วล่ะ แต่ท่านอยากให้ท่านเข้าใจว่าเหตุการณ์แบบเนี้ย มันมันไม่อยากให้ใครมีใครเกิดขึ้นหรอก
ครับ
ครับมันเกิดขึ้นแล้วพอมันเกิดขึ้นแล้วก็ อยากให้เห็นใจเห็นใจเจ้าของช้างด้วย แล้วก็ผมเข้าใจในความเจ็บป่วยทั้งสองฝั่งเนาะ
ครับผม
คนที่เจ็บป่วยก็ก็ไม่ควรจะเกิดเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้นแหละนะครับ ส่วนหนึ่งก็ มันก็ความผิดก็มาจากเราแหละเพราะว่าเราเป็นเจ้าของช้างเราโทษอย่างอื่นไม่ได้
ครับผม
อันนี้ผมเรียนก่อนนะในฐานะเจ้าของช้างเนี่ย